Dance Korea นะคะ ตามครูทิตาไปนะคะอ่า Rolling in the deep นะคะ มีทั้งหมดอยู่สี่แปดนะคะแปดที่หนึ่งนะก้าวขาขวาออกมาหนึ่งและสองสามและสี่พลิกทิศแล้วเนาะห้าและหกเจ็ดและแปดแปดที่สองอย่างนี้นะหนึ่งและสองเตะสามและสี่ห้าและหกยกเจ็ดและแปดแปดที่สามหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดแปดสุดท้ายหนึ่งและแปดสุดท้ายหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดก็เริ่มหนึ่งและสองสามและสี่อ่ะหนึ่งและสองหนึ่งและสองพลิกสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองดีดสามและสี่ห้าและหกยกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดแล้วก็เริ่มหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองดีดสามและสี่ห้าและหกยกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่และห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดและหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองดีดสามและสี่ห้าและหกยกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดแล้วเราก็เริ่มหนึ่งฝั่งนี้เป็นหนึ่งนี้นะคะ